โอ้ครับเข้ากรงให้หน่อยครับลูกเดี๋ยวตามมาแล้วครับ โอ้เก่งจังเลยล่ะครับ โอ้เก่งจังเลยครับเก่ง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 พี่แว่นเข้ากรงให้หน่อยลูกโอ้มันคืออะไรล่ะป๊าป๊าเนอะมะมันคืออะไรแว่นเข้ากรงให้หน่อยค่ะเดี๋ยวตาตามาแล้วค่ะลูก
เข้าไปรอก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคนช่วยเดี๋ยวตาตามานะตาตาจะเข้าบ้านยากนะลูกนะ โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เอาละ แม่จะสอนยายดูคลิปแล้วค่ะนี่
นี่ไงแม่ก็กดแล้วเดี๋ยว มันจะเป็นขึ้นเป็นสีขาว
เอาไม่ได้ให้คะแนนเหรอ
ไม่ได้ให้คะแนน ยายจะไปหาคะแนนไปเลยยาย เดี๋ยวตาตาก็มาแล้วนะแม่ดิกนะแม่ดิกรอข้างนอกได้เพราะว่าแม่ดิกไม่ออกบ้าน ไอโอมันจะตื่นเต้นหน่อยถ้าเจอตาตานะครับ ใครเข้าบ้านไอโอกับพี่แวนจะตื่นเต้นแล้วก็จะวิ่งหน้าวิ่งหลังใช่ไหมแม่ดิกใช่ไหมแล้วก็จะวิ่งออกนอกบ้านใช่ไหม เวียนอะไรเนี่ยอุ้ย ยุงกัดหน้าเหรอลูกโอ้ย ไหนไปดูดิตามายังไปดูแล้ว นั่น มาพอดีเลย ตาตามาพอดีเลย ปึ๊บ แม่ดิก แม่ดิกไม่ออกแล้วลูก ไม่คิดมันนี่ แม่ปล่อยมันมา
ไม่มันไม่ส้มมันเป็นป่นมาแล้ว
ไปตรงนี้ติดแล้ว โอ้มาแล้วล่ะครับโอ้มาแล้วล่ะครับโอ้มารับแล้วครับแม่เนี่ยได้มอนมาฮับน้ำแล้วแม่นนะ หวายไม่ได้จนรับเสร็จแล้วหวาย หวายหวาย อะไรไปเห่าอะไรล่ะ
เอาหยัง
แม่นนะมาฮับแล้วโอ้ยแม่นนะได้มอนมาฮับเว้ย มัน ตังมันเดินล่ะ ตังมันเดินอะไรลูกไปเดิน เดินเดินเดิน เดิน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  โอ้จะไปเห่าอะไรเขาอีกบัดนี้ โอ้ มามามา ตังก็อยากฮับพี่กันนะตังก็อยากฮับเฮ้ย ตังก็อยากฮับอ่ะเว้ย มามันสิกินแซ่บๆบ่แม่นบ่ยาย เออ มามันสิกินแซ่บๆมีคนมาขอกินน้ำแซ่บ เอา กินกับยายทีนี้ กินด้วยกัน กินน้ำกันบัดนี้
เอาไม่ไปกินข้าว
อิ่มแล้ว แม่ดิก็กินแซ่บคือกัน โอ้ยกะสิแนมหน้ายายโพดเนาะฮึ กะให้ยายเป่าซะก่อนมันฮ้อน กินไหมครับ โอ้กินไหมครับ ดีกะสิมานั่งนำคือกันนะดีกะ ขอมือจุบยายยัง แม่น่ะบ่ทันจุบ
กินไหมครับครับ
นะแม่ดิกมาแล้วแม่เป่าเป่าอีกตังมากินกับยายเร็ว ตังมา จะโวยวายอยู่หันมาพี่ มาพี่ ขอกินกับตา โอ้ยเนาะ มันแสบหลายบัดนี้พัก
นู่นไปนู่น
มัน อ้าวก็ไม่ไปกินกับแม่อะ ไม่โอ้จะกินตรงนี้เนี่ยแม่นะอยากกินน้ำยายยายพากินนะมันแสบ ยวนได้กินกับแม่แล้วเหรอ จอบโวยวายไงน่ะ ยายไม่ได้กินดอกพักเบิดถ้วยนั่น ยายคือสาเลยละโอ้ย มันถาโดนกับเมื่อยปวดขาแล้วนั่น
มันร้อน
<laughs> ยายก็เป่า บ่ได้ก็บ่ได้กิน โอ้ก็มองหน้าเลยล่ะแบบนี้ล่ะยายจะเอาเข้าปากตัวเองไม่ได้นะยาย
หมดละ
ยายต้องให้โอ้กิน เบิดเลยบาดนี้บ่ได้กินซ้ำยาย ตังจะกินไหมเนี่ยตังมากินกับยายเร็วให้ยายเป่าให้เร็ว
อ่ะปัง
ตังมาเอา มากับยายอุ้ยยายให้หมดก้อนเลยเนี่ย
เร็วเร็ว ลุกมา
เร็วๆลุกมา มาเร็วๆ
ของกินสู้ตาย
ของกินชู่แตง
น่ะ
ยายเอามาให้ตังแน่ยายตังไปมาหอดตังนักดาก ตังกันนักพุ่งแห้งอะตังไปมาหอดเลยเอามาให้กินแน่ เอาไม่มาไม่ได้กินตังมานี่ลูกมานั่งตรงนี้กับน้องนี่เร็ว มอตังขี้ขาดยางอะ โอ้ย ดีกว่าหอนอยู่ว่ายายขั้นหอนดีกว่ากิน
หมดแล้ว
มันหมดหรือยังเลยยายทำไมมันเหลือน้อยจังเลยล่ะโอ้ก็ยังไม่อิ่มเลยล่ะโอ้ย
เอาไปให้พี่ตังเลยที่ละยายตังมันมาหาเรานั่น
โอ้แบบนี้มันก็ร้อนนะยายนี่มันเป็นแบบนี้อะมันอิ่มแล้วล่ะยาย
เอ้ตังกับยาคือกันนะยายบ่เป่าให้ตังแต่ว่า ห่อนตังก็กินแน่ตังบ่สนใจเลย อิ่มแล้วก็พอ
อุ้ย แล้วมันก็เย็นอยู่ตัว
เอ้า
อุ้ย
หล่นครับ เอาพี่แวนเรา อุ้ยสะบัดหนาใส่ไปโลดบกอ้วน อือว่าสัน เอาเป่าเป่าเป่า เป่าเป่าเป่าฮะ โอ้โหไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไปต่อ เอ้า ไอ้อ้วนไปกินขอกินต่อไม่รอแล้ว ขอกินต่อไม่รอแล้ว โวยวายทำไม โอ้ยังไม่โวยวายเลยอ่ะ เห็นไหม ถ้าถ่ายคลิปปุ๊บมันหยุดเลยอ่ะนั่งลงครับ กินผักไหมครับ โอ้กินผักไหมครับ โอ้กินครับครับอุ้ยคือครับไงค่ะ อ่ะไหนพี่ตัง เอาโวยวายไหน ชูนี่ พี่แว่นอยู่ทางโน้น
ร้อนสิล่ะ
ไม่ได้กินแซ่บหรอกเขานี่กวนอยู่หันละ ห้องอยู่หันละ
อันนี้อะไรอ่ะ
ผัด
เอาไม่อุ่นบอก กินไม่ได้
มันกินไม่ได้
ปวดแล้ว
รถยานั่งเอาให้
หมูตอนไหนยังไม่ได้แกะดู
อ้อมค้างอ้อมแอวอยู่นี่
อย่าเบิ่ง
ไม่ดิกไปไหนก็ไม่รู้ อ้วน
ไม่หมุนง่ายมันอากาศมันเย็น รับผมนะ โน่ น้ำมันดมมั้ง
แซ่บด้วยตัง อู้ลมมาแรงแท้
โอ้ก็อยากนั่งตรงนี้เหรอแม่เอาให้กินอ่ะ
อีหวันนี้เลย <laughs> นี่หยัง ซื้อก็อยากกินแต่ผักเนาะ กินไหมครับ ครับ กินไหมครับอ้วนครับ อ้วนครับกินไหมครับครับ อาแวนอยู่ฝั่งโน้นอาแวน อาแวนกับย่างกับหนากับหลังนี่กัน คนบ่ต้องกินดอกเขานี่ ถ่ายเบิ่งเด้อสิมีคน อยากกินข้าวนำได้บัดนี้จักหน่อยก็ฮ้องได้บัดนี้